พอดีหนูว่าเป็น Young Smart เมื่อปี 65 แล้ว
เราก็ไม่ทัน ที่นั่ง
ขายเหรอ
เขียน
มีแต่ของพี่สาวแกกำลังเริ่มอยู่ตอนนี้แต่ยังไม่เป็นอะไร
แกคุยรอบหลังสุดยังไม่มีสักตัวแกบอกงั้นแหละแล้วก็ไม่ได้เข้าไปดู
ฮอตช่วงนี้เด็ด
ส่ง
น้อยเราก็อยากจะให้อย่างน้อยเกษตรกรทางเกษตร
อันนี้ก็จะเป็นเคลใบตรงนะคะ อันนี้จะเป็นเคลใบหยิก เคลนี่คือเป็นราชินีผักใบเขียวเป็น superfood ค่ะ คือราคาก็คือจะสูงกว่าผักสลัด จะสูงกว่าผักทั่วไปนิดนึง จะอยู่กิโลกรัมละ 350 บาทที่นี่นะคะ แต่ว่าบางตลาดก็คือบางแหล่งก็ขายสูงกว่านี้ค่ะ 600-700 ก็มีค่ะ
ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาสัมภาษณ์อย่างแบบเราเนี่ยเราไม่มีงบอะไรเพราะเราทำสื่อเราไม่ได้
อันนี้จะเป็นโรงเรือนมาตรฐานของเรานะคะ ชาช่าออร์แกนิคฟาร์มเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 โรงเรือน ก็คือโรงเรือนหลังที่ 1 แล้วก็โรงเรือนหลังที่ 2 โรงเรือนหลังที่ 1 จะเป็นการปลูกแบบลงแปลงปลูกเลยนะคะ เราจะมีผักสลัดทั้งหมด 10 ชนิด บนแปลงนี้ก็คือมีครบ 10 ชนิดเลยนะคะ ชนิดนะคะ เริ่มต้นอันนี้นะคะคือ butterhead ค่ะ อันนี้เป็น red oak green oak ค่ะ mini cos ค่ะ
โอเค
อันนี้คือ red coral นะคะ อันนี้ green coral ค่ะ ฟิลเล่ค่ะ ผักกาดหอมอิตาลีค่ะ อันนี้เป็น red cos นะคะ อันนี้สุดท้ายเป็น green cos ค่ะ เราจะมีผักสลัดทั้งหมด 10 ชนิด แล้วก็ขึ้นแต่ละรอบก็คือจะขึ้น 10 ชนิด เวลาเราจำหน่ายก็คือให้ลูกค้าผสมได้ทั้ง 10 ชนิด แล้วแต่อย่างที่ลูกค้าชอบแล้วว่าอยากทานผักสลัดแบบไหนอะค่ะ
อันนี้คือเก็บได้แล้วใช่ไหม
ใช้เวลาอาทิตย์หน้าค่ะ อาทิตย์หน้าเป็นนายกเก็บ
แต่ว่าที่หน้านี่มันจะโต
ใช่ใช่
กว่านี้ใช่ไหม
อันนี้ถ้าแปลงนี้ถ้าเห็นใหญ่ๆแล้วก็คือ
อืม ใช่ใช่นั่นไทยเก็บ
ทยอยเก็บค่ะ
อันนี้คืองานอดิเรก
อันนี้
เราจะได้พูดว่าเราจะได้เขียนลง
ใช่ โรงเรือนหลังที่2จะเป็นการปลูก ในถุงปลูกนะคะ ผักสลัด 10 ชนิดเหมือนกันค่ะ ในถุงปลูก การดูแลก็คือในถุงปลูกเนี่ยคือจะดูแลง่าย หมายถึงการดูแลนะ แต่ว่าการวิธีการทำดินหรืออะไรพวกนี้ ในแปลงก็คือจะง่ายกว่า อันนี้หมายถึงว่าเรารดน้ำหรืออย่างเงี้ยค่ะ เป็นถุงถุงถุงหรือเราให้น้ำปุ๋ยก็คือถุงถุงถุงมันจะง่ายกว่าที่เราจะไป ใส่แยกอะค่ะ
แสง
ถ้าความง่ายสะดวก
You're
ถ้าความสะดวกในการปลูกเนี่ยในแปลงจะง่ายกว่า นะคะ การดูแลง่ายกว่าการผสมดินเนี่ยง่ายกว่า แต่ถ้าในถุงเนี่ยค่ะ เมื่อเราปลูกก็ไปครบ3รอบแล้ว หมายถึงเก็บเกี่ยวได้3รอบอะค่ะ เราจะต้อง ตากดินใหม่ ถอดดินออก แล้วก็ล้างถุงใหม่ 100% เลยค่ะ ล้างตากแดด ทำความสะอาดฆ่าเชื้อเพื่อไม่ให้มีเชื้อ
อืม
หรือโรคพืชติดอยู่ที่ถุงเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นแปลงเนี่ย
อืม
พอเรา ถึงรอบที่เรา เก็บเกี่ยว เราก็แค่ตากดินพักดินประมาณ7วัน เราก็คือขึ้นได้เลย พอใช้ใหม่ก็แค่เพิ่ม ธาตุอินทรีย์ก็คือเพิ่มขี้ไก่ขี้วัวไปเท่านั้นเองค่ะ
อื
ก็ปลูกรอบใหม่ได้เลย
ม อืม
คือไม่ต้องเปลี่ยนดินนะคะ แค่เพิ่มเข้าไปแต่นี่เราต้องเปลี่ยนดินใหม่
อืม อืมไป เปลี่ยนดินใหม่หมดเลยทำใหม่หมดเลย
ทำใหม่ ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นอันนั้นจะเป็นจุดเริ่ม
ทีนั้นก็คืออันนั้น
นะคะ เป็นการหว่านเมล็ดนะคะ
ก็คือ
ก็คือเริ่มต้นจากที่เราจะเริ่มปลูกก็คือเริ่มต้นจากการหว่านเมล็ดในตะกร้าอย่างเงี้ยค่ะ
ต้นกล้า
หว่านเมล็ดลงไป ถึงเวลาอายุ7วัน เราจะได้ต้นกล้าแบบนี้
อืม
เราก็จะอยู่ในนี้อีก14วันค่ะ
14 วัน
ก็คือรวมอายุต้นกล้าอย่างเดียวคือ21วัน 7วันในตะกร้าแล้วก็14วันในถาดหลุม
อืม
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นพ
ก็คือต้นกล้า
อครบ 14 วันในนี้นะคะ ใช่ค่ะ อันนี้จะลงในถุง ก็คือ21ก็คือ22วันอยู่ในนี้
อืม 7 1 7 7 2 14 7 3 21
เพราะว่าอายุนั้น 7 วันอันนี้ 14 ใช่ แล้วก็ขึ้นในนี้อีก
คือสัปดาห์ที่ 3
ใช่ ก็อายุเขา60วัน
60 วัน
ก็จะอยู่ในประมาณอีก30นิดๆ30กว่าวันนิดๆ
อืม
ก็จะเป็นการเก็บืได้อะค่ะ
อ มโอ้เร็วเร็วเร็ว
ค่ะ
เร็วแล้วพอมาเป็นแบบนั้นนะ
ไม่พอมาเป็นอย่างนี้มันจะเร็วแต่ว่าก่อนจะมาเป็นอย่างนี้ค่ะ
อืมอืม
มันจะใช้เวลาหน่อย
อืม อืม
เพราะว่าอันนี้7วัน14วันก็ 21 แล้วค่ะ
14 วัน
ต้นกล้า <coughs> เดียว21วันแล้ว แล้วถึงเราจะมาลงในถุง
อืม อันนี้ก็คือเราจะ
ไม่
นี่นะคะชาช่าออร์แกนิคฟาร์มค่ะ จุดเริ่มต้นของเราก็คือเราเป็นคนรักสุขภาพ และชอบทานผักสลัดนะคะ จนได้ไปเรียนรู้ในหลักสูตรระยะสั้นที่ วิทยาลัยสารพัดช่างยี่งอนะคะ ขณะที่เรียนเราก็เรียนไปแล้วก็ ขอซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ จากทางวิทยาลัยมาทำด้วย หลังจากที่เรียนอยู่ในระยะเวลา3 เดือนกว่าๆเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะปลูกผักขึ้นมาจำหน่ายได้เลย แล้วก็หลังจากที่เรียนเราก็ทำโรงเรือนหลังเล็ก ๆ ที่เป็นโรงท่อนะคะ ตอนแรก ๆ แล้วเราก็ปลูกผักแล้วก็ลง Facebook ขายผ่าน Facebook กับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่เป็นเพื่อนกันอยู่อะค่ะ จนตลาดเราเริ่มโตขึ้นโตขึ้นค่ะ เราก็ตัดสินใจว่าจะทำเป็นโรงเรือนมาตรฐาน ก็คือเราก็มี 2 โรงเรือนนะคะ แล้วเราก็ได้ เข้า เป็น Young Smart Farmer นราธิวาสปี 2565 นะคะ เราขอการรับรองมาตรฐาน GAP พืช ผ่านเมื่อปี 65 เหมือนกัน แล้วเมื่อปี 66 ต้นปีเนี่ยค่ะ เราได้ขึ้นทะเบียนเป็นช่วงปรับเปลี่ยนแหล่งผลิตพืชอินทรีย์นะคะ ต่อไปที่นี่ก็จะเป็น เกษตรอินทรีย์อย่างเต็มรูปแบบนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทางเจ้าของเองนะคะ ได้ไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในเรื่องของ เกษตร การเรียนหลักสูตรเกษตรด้วยระบบอัจฉริยะนะคะ ของคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ ตอนที่ไปเรียนเราก็ได้เรียนในเรื่องของระบบการให้น้ำและระบบการให้น้ำพร้อมปุ๋ยค่ะ พอเรียนแล้วก็เราได้มาทำเป็น มาทำใช้งานจริงที่ฟาร์มนี้ค่ะ ก็เป็นการใช้ระบบน้ำเชื่อมต่อกับนวัตกรรมและเทคโนโลยีนะคะ ตอนนี้ก็คือชาช่าออร์แกนิคฟาร์มก็เป็น smart farm สมบูรณ์แบบค่ะ เพราะว่าเราใช้ระบบน้ำที่สั่งการผ่านโทรศัพท์มือถือทั้งหมดนะคะ ก็คืออยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้เราก็สามารถที่จะ สั่งงานผ่านมือถือได้เลย มีกล้องวงจรปิดที่สำหรับดูระบบการทำงานต่างๆของฟาร์มได้เลยค่ะ สำหรับผู้คนที่สนใจอยากมีอาชีพเสริม หรืออยากทานอยากปลูกผักสลัดไว้ทานเองในครอบครัวนะคะ ขอให้เรามีพื้นที่ที่ไม่ต้องกว้างมาก ไม่ต้องทำเป็นโรงเรือนก็ได้นะคะ เราทำเป็นแปลงปลูกเล็กๆหลังบ้าน เพราะว่า ต้นทุนการปลูกเนี่ยก็ไม่ได้มากไม่ได้เยอะมากนะคะ เราสามารถที่จะเก็บผักต่อรอบ ยังขายได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะ ปลูกทานเองได้ในครอบครัวได้ค่ะ ส่วนราคาผักตอนนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ครึ่งกิโลกรัม 70 บาท กิโลกรัมละ 130 บาท ถ้าต่อรอบการผลิตเนี่ย เราจะขึ้นอยู่ทั้งหมด 1,000 ต้นนะคะ 1,000 ต้นถ้าเฉลี่ย 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ต้น เราจะได้ครั้งละ 100 กิโลกรัมนะคะ ก็ขายได้อยู่ที่ 13,000 บาทค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีกลุ่มเครือข่ายที่เป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์ของเราอยู่ทั้งหมด 6 ที่นะคะ เรา จะมีการเปิดสอนเรียนรู้การเรียนเรื่องของการปลูกผักสลัดในอนาคตใกล้ๆนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนปลูกผักสลัด หรืออยากจะทานผักสลัดนะคะ สามารถติดต่อได้ที่นี่นะคะ ชาช่าออร์แกนิคฟาร์มค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนบายพาสอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสนะคะ 061-829-6961 ค่ะ หรือ Facebook นะคะ ยายาสุไรนาค่ะ